นี่คือข้างในเจดีย์เราจะพาทุกคนมาเที่ยวพระบรมธาตุมหาเจดีย์ที่วัดประยุรวงศานะครับ ที่นี่ก็อายุประมาณ สองร้อย ปีแล้วเคยได้รับรางวัลจากยูเนสโกด้วย เจดีย์นี้สร้างขึ้นโดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์และสร้างเสร็จโดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ในสมัยรัชกาลที่ สี่ จะเห็นได้ว่าข้างในเป็นพระเจดีย์องค์เล็กล้อมรอบพระเจดีย์องค์ใหญ่ เราจะต้องเดินขึ้นบันไดเพื่อไปทางเข้าขององค์พระเจดีย์ครับ ตรงนี้มีวิวให้ชมวัดประยุรวงศาด้วยนะ และนี่ก็คือข้างในขององค์พระเจดีย์ครับ จะมีเสาค้ำแกนกลาง และภายในนี้ก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีพระพุทธรูปอยู่รอบๆเสาค้ำเจดีย์ ถ้ามองด้านบนจะเห็นพระประจำวันต่างๆด้วย ไหว้พระเสร็จแล้วมาที่ทางออกจะต้องก้มลอดออกมานะครับ
ออกมาตรงนี้แหละ
ก่อนลงไปข้างล่างเรามาชมวิวกันอีกสักรอบหนึ่งเนาะ วันที่ผมมาเขามีงานวัดพอดีเลย เวลาลงก็ต้องลงดีๆนะครับ เพราะบันไดแต่ละก้าวมันสูงมาก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมกันดูนะครับ